Kick down บอกได้เลยว่าเครื่อง สองจุดศูนย์ ของ Camry เนี่ยนะครับขับสนุกนะแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เยอะนะครับทุกคนเบาะนั่งข้างคนขับนี่ตึงเป๊ะเลยนะไม่มีริ้วรอยการนั่งเลยนะผมบอกตรงแต่ตอนนี้วันนี้ไม่ใช่ราคานั้นแล้วนะครับลดหลั่นลงมาเหลือเพียงแค่ แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคนกดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับเอาให้ถึงแสน sub ไปเลยสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดไปเรื่อยกับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้มาอีกแล้วสำหรับ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ G EXTREMO ปี สองพันสิบเจ็ด Model Change ที่ สาม คันนี้ ผมเคยรีวิวไปหลายๆคันแล้วนะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY EXTREMO ผมต้องบอกบอกได้เลยว่าผมชอบรุ่นนี้มากๆหนึ่งเลยคือใช้เองด้วยแต่ผมใช้เป็นตัว Gen หนึ่ง คือปี สองพันสิบห้า นั่นเอง Gen หนึ่ง Gen สอง ปี สองพันสิบหก Gen สาม ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สิบแปด อ่ะแตกต่างกันอย่างไรระหว่าง Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม มันคือ body นี้แหละมันคือโฉมนี้แหละแต่ว่ามันมี change ถึง สาม change ด้วยกันคือมันจะเยอะไปไหนแต่อย่างน้อยๆแต่ละ change เขามี option เพิ่มมาให้นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแตกต่างกันอย่างไรแล้วตัวนี้เป็น TOYOTA CAMRY ปี สองพันสิบเจ็ด นะใครสนใจเบอร์โทรด้านล่างนี้แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้สวยอย่างไรนะครับทุกคนอ่ะแน่นอนบางคนเห็นไกลๆนะมันมันมันพอดูออกแหละว่ามันคือ Camry EXTREMO แต่ไม่รู้ว่าต่างจากปี สิบห้า สิบหก อย่างไรแน่นอนครับคุณดูอย่างแรกเลยนะไฟหน้าของปี สองพันสิบเจ็ด เป็น model change สุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมปัจจุบันเนี้ยไฟหน้าเขาจะเป็นดูโอแบบนี้จะมีสองดวงแต่ถ้าเป็นตัว สิบหก สิบห้า เขาจะเป็นดวงเดียวดวงใหญ่ๆเลยอ่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ไว้ให้แล้วกันนะจะได้ดูง่ายๆแล้วไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ด้านล่างนะถ้าเป็นตัว สิบห้า จะไม่ใช่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับนี่ไฟตัดหมอกมีอยู่เหมือนเดิมนะครับด้านหน้ามี parking sensor มาให้นะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกด้วยแล้วก็สเกิร์ตของเขาเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ปี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี่แหละแต่ว่าสเกิร์ตเขาจะแตกต่างกันนะมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ภายนอก ตัวล้อเนี่ยนะครับเขาเป็นสี two-tone เหมือนกันนะครับแต่คนละสีถ้าเป็นปี สิบห้า สิบหก เนี่ยเขาจะเป็นลายเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไว้ให้นะภาพเล็กๆนี่ เดี๋ยวจะขึ้นภาพเล็กๆไว้ให้นะครับสิบห้า สิบหกจะเหมือนกันแต่ตัวนั้นจะเป็นดำหน้าเงาแต่ตัวนี้จะเป็นสี อ่าคล้ายๆสีเทาดำนะครับหน้าเงานะขนาดขอบแม็กเนี่ยสองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด เท่ากันนะครับอ่าเท่ากันเลยแต่ว่าเปลี่ยนแค่ลายเฉยๆมีเขียน วี วี ที ไอ นะครับเหมือนเดิม อ่าเพิ่มเติมมานะครับ Blind Spot มีเหมือนกันหมดแต่ตัวนี้มีเป็นกระจก พับออโต้แล้วนะครับอ่าเวลาล็อกรถปุ๊บเรามันก็จะพับ ออโต้ให้อันนี้ที่มีเพิ่มมาให้นะครับสเกิร์ตด้านล่างมีเหมือนกันนะ มาเราดูโอ้โหภายในสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย กริบมากนะครับภายใน ฟิล์มติดให้ใหม่หมดนะครับคันนี้สวยกริบเลยดูดิไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยอะนะแล้วก็นี่ อ่ามีตัว คิว อาร์ Code นะครับเลขตัวถังตรงนี้แล้วก็มีมอกอยู่นะครับคันนี้เดิมๆจากโรงงานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ กระดูกงู กริบมากสวยมาก นี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากกอไม้ใดๆทั้งสิ้น แน่นอนนะ อ่า นี่ด้านด้านหลังเป็นไงสวยกริบเลย ม่านเนี่ยครับมีมาให้อุ้ยดูดิทุกคนดู detail ของรายละเอียดต่างๆคือมันเหมือนมันเหมือนของใหม่จริงๆนะคันนี้แปลกมากเพราะว่ามันมันผมรู้สึกว่ามันใหม่มากอะนะ นี่ โอ้โหดูดิ สวยมาก กริบเลยอะ ยังไงล่ะ อาร์คเดิมหมดนะ นี่อาร์คเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังผมว่าคล้ายๆกันนะไม่ต่างกันมากก็จะเขียนว่า Extremo แบบนี้เหมือนกันนะครับ ไฟท้ายไม่ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับไฟท้ายเหมือนกันเลยนะ ด้านหลังของ Camry ผมว่าค่อนข้างกว้างนะครับเราๆประมาณห้าร้อยลิตรนะแล้วก็เปิดมาด้านท้ายจะมียางอะไหล่มาให้เต็มระบบนะครับยางอะไหล่เขาจะเป็นยางอ่าเป็นแม็กเลยนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยบ้าไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะยางแนวจากโรงงานอยู่ครบนะครับเหมือนเดิมเป๊ะ โอ้คันนี้สวยจริงคันนี้ยอมรับเลยว่านางฟ้ามากรถโคตรสวยเลยแล้วคือ จะเปิดประตูเปิดอะไรตรงไหนคือกลิ่นมันเป็นกลิ่นที่มันคลีนมากอะนะครับมันไม่ได้กลิ่นแบบกลิ่นอับหรือว่ากลิ่นมีคนมีการใช้งานค่อนข้างเยอะ นะครับ ดู โอ้สวย ฟิล์ม สาม เอ็ม นะนี่ ฟิล์มเป็นของ สาม เอ็ม นะไม่รู้เห็นเปล่า อ่ะเม็ดอาร์คนี่เป็นไง กริบนะครับสวยงาม นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบหมด โอ้คันนี้สวยจริงว่ะยอมรับเลยว่าสวยมาก นี่ เนี่ย อ่าสวยกริบสวยกริบ อ่ากระจกเป็นพับ ตรงนี้กระจกเนี่ยกดขึ้นกดลงเป็นไฟฟ้าออโต้หมดนะ ดูดิ เป็นไงสวย ไปเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างไป มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของ Camry คันนี้ดีกว่านะครับว่ามันจะ ขยับน็อตมาบ้างหรือเปล่านะ ภาวนาว่าไม่ให้ขยับนะเพราะว่ารถมันสวยอยู่แล้ว อ๋อมีมีมีขยับมาบ้างเล็กน้อยนะแต่ว่า ฝาโปรงเดิมจากโรงงานนะครับแน่นอนดูยังไงบางคนบอกว่าฝาโปรงเดิมจริงหรือเปล่า มีคำเตือนนะครับมีเบอร์น้ำยาแอร์อยู่อันนี้คือฝากระโปรงเดิมจากโรงงานแน่นอนแล้วก็น็อตฝาโปรงขยับมาเล็กน้อยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่ผมแอบลุ้นอยู่ว่าไม่ให้มันขยับนะนะแต่ว่าขยับมาก็ไม่เป็นไรนะครับปกติแสดงว่า มีการเก็บสี ภายนอกแต่ ไม่ไม่ได้เกิดการชนแล้วต้องเปลี่ยนฝาโปรงนั่นเองนะครับแล้วก็อ่ามันจะมีค้ำโช้คหน้านะตามรุ่นของตัว Extremo เนี่ยมันจะมีค้ำโช้คหน้าเป็นตัว Performance อยู่แล้ว อ่า Damper นะครับเป็นตัวค้ำโช้คหน้าตัวนี้แล้วก็นี่เม็ดไอ้ marking color เบ้าโช้คโอ้โหเนี่ยทุกคนดูเบ้าโช้คดิ ใหม่มากเลยเนี่ย แต่ว่าเดิมนะเดิมจากโรงงานเพราะมี marking color เนี่ยนะครับสวยกริบเลยว่ะ เออเนี่ยดูดิ เฮ้ย detail รถสวยมากทุกคน คือมันมันหืมโหโคตรสวยเลยว่ะ แบตเตอรี่นะครับก็เปลี่ยนมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสามเดี๋ยวอาจจะต้องใกล้ละ ปีหน้าอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับแบตเตอรี่นะ ตามนี้นะครับสำหรับตัวห้องเครื่องเอ้ยมาดูนี่กันนิดนึงนะให้ทุกคนดูว่ามันไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับเนี่ยอ่าเห็นสีชมพูตรงนี้ไหม อ่าอ่าเห็นเห็นเห็นอยู่นี่คือ marking color ของแตรรถยนต์นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมี marking color สีน้ำเงินอยู่ อ่าก็ประมาณนี้นะครับถ้าชนหนักตัวนี้ทุกนี้เปลี่ยนหมดแล้วจะไม่มี marking color อยู่แล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดู interior ของคันนี้ดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนผมบอกได้เลยว่าคันนี้เนียบจริงๆเอาละครับทุกคนครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ใน interior ของตัว Camry สองจุดศูนย์ G EXTREMO ตัว Minor Change โมเดลที่สามแล้วกันนะสำหรับ Generation นี้นะครับก็แตกต่างอะไรจาก Gen หนึ่ง Gen สอง บ้างนะครับมันมันมันเปลี่ยน detail เล็กๆน้อยๆทั้ง exterior interior นะครับก็ถ้าเกิดเป็น interior เนี่ยตัวตรงเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นลาย Kevlar แล้วแทนที่จะเป็นลายไม้นะครับก็จะเป็นลาย Kevlar แล้วแต่ว่าตัวหนึ่งตัวสองเนี่ยเป็นลายไม้ก็ไม่ได้เป็นลายไม้แบบ รุ่นเก่านะครับเป็นลายไม้แบบสีนี้แหละสีน้ำตาลไหม้โทนเข้มๆแบบนี้แหละนะครับก็ยังสวยอยู่ยังยังดูแบบวัยรุ่นอยู่นะครับยังไม่ได้ดูแก่มากแต่ว่าตัวนี้มันมีลายไม้มาเหมือนเดิมนะแต่เพียงแค่เขาใส่ลาย Kevlar ไม่ใช่คาร์บอนนะเป็นลาย Kevlar เข้าไปเพิ่มด้วยเนี่ยนะครับตัว detail เนี้ยอ่ะเห็นไหมว่าจะเป็นมันจะเป็นลายไม้อยู่ นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar ด้วยอ่าก็ที่แตกต่างก็จะมีตัวนี้หนึ่งเนี่ยนะครับตัวที่ที่มันเป็นที่มันเป็นลายไม้ทั้งหมดเนี่ยมันจะแตกต่างหมดเลยแล้วก็นี่เกียร์ เขาจะเป็นเกียร์เป็นถุงๆแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็น gen แรกเนี่ยนะครับของตัวนี้น่าจะเป็นปีประมาณ สิบห้า นะครับปี สองพันสิบห้า เขาก็จะเป็นเกียร์แบบเนี้ยแหละ แต่ว่าเกียร์เขาจะเป็นแท่งเหล็ก อ่าเป็นแท่งเหล็กนะจะไม่มีตัวหุ้มแบบนี้ อันนี้เขาเลยเรียกว่าเกียร์ถุงนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ตัวไฟบอกเกียร์เนี่ยก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับเป็นไฟบอกเกียร์แบบนี้แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นตัวปี สองพันสิบห้า สิบหก เขาก็จะเป็นแบบเดิมอยู่นะครับก็จะมีแค่ อ่าแบบธรรมดานะครับไม่ไม่มีถุงใส่แบบนี้แล้วก็ไม่มีไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับก็ อ่าอะไรอีกพวงมาลัยเหมือนกันรูปลักษณ์ทุกอย่างแดชบอร์ดเหมือนกันหมด ต่างกันที่ Memory Seat นะครับ Memory Seat ตัวนี้นะครับเป็น gen ที่ สาม แล้วเป็น generation ที่ สาม แล้วเนี่ยก็คือโมเดลไอ้ Minor Change สาม นั่นเองเขาก็จะมี Memory Seat ตัวนี้มาให้ นี่เห็นปะสอง Memory นะครับตัวตัวเก่าไม่มีอ่ารุ่นที่ยังไม่ไม่ change ไม่มีนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยปุ่มปรับกระจกข้างนะครับเขาจะหายไปแล้วตรงนี้เขาจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะปุ่มพับกระจกอ่าตัว ตัวหนึ่งนะครับไม่ออโต้แต่ตรงนี้มีพับกระจกออโต้มาให้ นะ อ่าจากอยู่ตรงนี้อยู่ข้างบน อาร์ แอล เนี่ยนะครับย้ายขึ้นมาอยู่ตรงนี้แทน นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับมีอ่า parking sensor นะครับ blind spot นะครับแล้วก็ traction control นะครับตรงนี้ก็จะมีเพิ่มมาให้ที่ไม่เหมือน Gen หนึ่ง Gen สอง นะครับตรงนี้ก็จะมีเพิ่มมาให้บางบางคนเขาเอาไปใส่ ยู เอส บี อ่าช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี ก็แล้วแต่ปุ่ม Push Start อยู่ที่เดียวที่เดิมเหมือนกันนะครับแล้วคันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง อ่ะก็ถือว่าวิ่งน้อยนะอ่าถือว่าวิ่งน้อยเลยนะครับอ่าตัว หน้าจอ ที เอฟ ที ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสีแล้วก็บ่งบอกค่าสถานะค่อนข้างจะละเอียดอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะอันนี้คือ range ของน้ำมันเนี่ยนะครับก็คือวิ่งได้ สิบแปด กิโล น้ำมันจะหมดนะครับ ก็ อืม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ นะครับ โอ้ยโทษทีทุกคน นะอ่าตัวปุ่มทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมดมี Paddle Shift มาให้นะครับ ไฟหน้าออโต้ อ่าปัดน้ำฝนออโต้นะแล้วก็มี Cruise Control ไม่ใช่ Adaptive นะครับ แล้วที่สำคัญพวงมาลัยสวยมากกริปที่สวยเนี่ยไม่คือไม่ใช่รูปลักษณ์ที่มันสวยนะเออไอรูปลักษณ์มันสวยอยู่แล้ว แต่รายละเอียดของพวงมาลัยนะครับรถ ปีนี้ ไม่มีริ้วรอยเลย สวยงามมากนะครับ รับสายโทรเข้าโทรออก multifunction infotainment มัลติมีเดียต่างๆ บางคันลอกหมดแล้ว ปุ่มลอกหมดแล้ว นี่ยังสวยกริบอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวแดชบอร์ดค่อนข้างจะนิ่มๆนะ เป็น soft touch นั่นเองนะครับหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen นะครับของ เจ บี แอล เหมือนเดิมแหละนะ Green Edge เนี่ยนะครับ หน้าจอของ เจ บี แอล เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ไม่มี เอส ดี card นะ ก็เลยไม่สามารถดู ดู map ได้นี่นะครับ เนี่ยเราเราต้องใส่ เอส ดี card ตรงนี้ มันถึงจะมี ตัว map นั่นเอง แต่ว่าผมจะบอกว่า map เนี่ย รุ่นสำหรับรุ่นนี้มันมันมันดูแล้วมันก็เฉยๆ แล้วมันมันสู้ Google ไอ Apple CarPlay ไม่ได้หรือว่า Android ไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนอ่า Google Map นั่นเอง นะ อันนี้ก็ว่าไปวันนี้มีก็ไม่จำเป็นนะครับ มีก็ไม่ไม่ไม่อะไรขนาดนั้นนะแอร์ปรับเป็น auto duo ซ้ายขวา อันนี้แยกชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีม่านด้านหลังมาให้นี่ปุ่มปรับม่านอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสักหลาดนะ เอาไว้พวกใส่พวกโทรศัพท์ใส่ของใส่อะไรได้ แต่โทรศัพท์น่าจะใส่ลำบากหน่อย นะผมว่าน่าจะวางพวกการ์ดพวกบัตรเติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ตัวนี้เปิดมาเป็น pop-up ด้วยนะครับ เปิดมาเนี่ยจะมี ยู เอส บี เอ หนึ่ง จุด แล้วก็พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง จุด ตรงนี้ อ่าเนี่ยนะครับ ก็ตามรูปเลย กุญแจแน่นอนครับเป็น Keyless Go อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางกุญแจได้ แต่ถ้าเป็นตัวเก่าผมจำไม่ผิดน่าจะก็มีที่ใส่ของแบบนี้นะครับเหมือนกันนะแล้วก็จะมีช่อง power outlet มาให้แบบนี้ด้วยนะครับอ่าก็จะเป็น pop up แบบนี้ปิดเพื่ออ่าบังสายตาทำให้ดูแบบเออเรียบ เวลาเราไม่ได้ใช้อะไรมันดูแบบเออไม่ไม่เกะกะดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็น pop up เปิดมามีที่วางแก้วน้ำมาให้ สอง ช่องนะครับ นี่ค่อนข้างจะสะอาดสะอ้านสวยด้วยนะครับ แน่นอนคันนี้ นะครับเป็น Camry มันมี Wireless Charging อยู่แล้ว นี่ เดี๋ยววางให้แป๊บหนึ่ง อันนี้ผมเพิ่งเปิดเนี่ยเห็นปะก็จะเป็น Wireless Charging แบบนี้นะครับ อืมการชาร์จแบบไร้สายนี่ ที่พักแขนเป็น Soft Touch นะครับ ด้านในไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็วางของได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีนะครับ ไม่มีพอร์ตเชื่อมต่อใดๆทั้งสิ้น คันนี้ใหม่ยังไงนะครับทุกคน คันนี้วิ่งแสนกว่าโล คือถือว่าวิ่งน้อยอยู่แล้วแหละนะครับสำหรับรถปีนี้นะครับ นี่ ไม่ไม่ได้แกะเลย ของเดิมๆเลยนะครับ เป็นพลาสติกเดิมๆจากโรงงานเลยทุกคนเนี่ย ไม่ได้แกะเลยนะ ดูดิ รักษารถดีไหมล่ะ ทุก detail ของคันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันใหม่มากอะ่ะ แล้วดูเนี่ยเบาะทุกคนเบาะนั่งข้างคนขับนี่ตึงเป๊ะเลยนะ ไม่มีริ้วรอยการนั่งเลยนะ ผมบอกตรง สวยมากเลยนะคันนี้เออเอาจริง นี่ก็มีมีมีตำหนิของของเบาะนิดหน่อยเท่านั้นเองนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเบาะสวยกว่ารถปีใหม่ ๆ อีกอะ่ะ เออ จริงอันนี้สวยจริงนะทุกคน นี่นะครับก็จะมีพวก book service อ่าพวก อ่ อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น สำเนารถนะครับสำเนารถอ่ารถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านี่สำเนารถนะหน้า สิบหก สิบแปด ก็อยู่ครบ ต่อภาษีเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ บาทเท่านั้นเองโอ้โหต่อภาษีโคตรถูกเลยทุกคนเอ้ยผมเลยอยากเปลี่ยนรถเลยถ้าต่อภาษีถูกขนาดนี้ นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังรถคันนี้กันนะครับว่าจะนั่งสบายแค่ไหนแล้วก็ detail มันใหม่ หรือเปล่าครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามานั่งหน่อยโอ้โอ้ยโอเคนะ อ่า legroom นะครับเหลือเยอะอันนี้คือผมจะชินมากอยู่แล้วเพราะว่าผมใช้รุ่นนี้อยู่แต่ว่าเป็น gen แรกเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับอ่าเป็นปี สองพันสิบห้า ก็คือ gen หนึ่ง ความกว้างเท่ากันนะครับอ่ามีม่านด้านหลังมาให้ครบเลยแล้วก็นี่ มีม่านด้านข้างมาให้อีกนะครับ จริงๆมันมี ambient light ด้วยนะมัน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 จางมากนะครับก็ไม่ค่อยได้โดดเด่นอะไรนะครับแต่ว่า มีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับคันนี้ อ่าแน่นอนมีแอร์ด้านหลังมาให้อยู่แล้วสำหรับรถ อ่าซีดานคันใหญ่นะครับแล้วดูเบาะดีทุกคน อันนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันใหม่มากเลยว่ะ เหมือนเอาเอาตรงๆนะ คือคือเบาะคนขับมันก็ไม่ยับอะ แล้วเบาะคนนั่งด้านหลังมันก็ไม่ยับดูดิมันตึงเป๊ะขนาดนี้เลยอะ นี่เหมือนเบาะใหม่เลยนะทุกคนแต่จริงๆมันเป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะ คือมันใหม่มาก จนผมแปลกใจว่าเจ้าของเก่าเนี่ยนะครับถ้าสันนิษฐานนะ เจ้าของเก่าใช้คนเดียวเป็นคล้ายๆคนโสดใช้คนเดียวไม่เคยมีใครขึ้นมานั่งบนรถนะครับ เออจริงๆมันมันมันแล้วกลิ่นมันสะอาดกลิ่นมันคลีนมากทุกคนหลังคงหลังคาคือมันมันคลีนสุดๆอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกว่า เจ้าของรถเนี่ยคือคนโสด คือใช้คนเดียวอ่ะอย่างผมเนี่ย อ่าผมเป็นคนรักรถมากๆทุกคนผมเป็นคนรักสะอาดสุดๆแล้วรถผมว่าใครเปิดมาเจอนี่นึกว่ารถใหม่แต่มันก็จะมี detail ของ interior บางอย่างที่มันรู้สึกว่ามันมีการใช้งานอ่ะทุกคนนึกออกไหมแต่คันนี้มันมันไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยผมก็เลยบอกว่าเอ้ยคันนี้แม่งใหม่จริงอันนี้แบบแม่งสวยแบบ คือใครหา gen นี้อยู่คันนี้คือผมว่าใหม่มากอันนี้อันนี้ต้องลองมาดูนะครับว่ามันใหม่จริงหรือเปล่าใหม่จริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าแต่คือ ดูจากกล้องเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่ามัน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 กริปแค่ไหนนะครับนี่ดูดิ ดูดิเนี่ยมันไม่มีคนใช้เลยเนี่ยมันเลยเป็นรอยแบบเนี้ย เนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันไม่มีคนใช้เลยนะครับเพราะว่า คือมันมันปิดมานานมากอ่ะมันปิดมานานโดยที่ไม่มีการเอาออกททุกคนนึกออกไหมถ้าเกิดมันมีการเอาออกมาปุ๊บอะตรงนี้มันก็จะไม่เป็นรอยแบบนี้อ่าอันนี้คิดง่ายๆเลยเนี่ยนะครับดูดิโอ้โห เดี๋ยวผมขอแกะหน่อยนะทุกคน อ่ะไม่ต้องแกะดีกว่ามันแกะยากเพราะมันใหม่มากนี่นะครับสักหลาดด้านในที่มันเอาไว้ซับน้ำซับอะไรพวกนี้ ไม่มีแม้กระทั่งเศษฝุ่นเลยแสดงว่าไม่เคยได้ใช้เลยทุกคน คือแบบมันโอ้โห กริบจริง อันนี้ยอมรับนะ เดี๋ยวลองต้องลองมา test drive ว่ะป่ะเดี๋ยวลองขับคันนี้ดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นไงครับทุกคนไป เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง test drive Camry คันนี้ดูดีกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวนะยางก็เงียบนะยางเหมือนยางใหม่ด้วย โอ้รัดเข็มขัดก่อน มันดังน่ารำคาญมากเลยอ่ะ โตโยต้า ไปเดี๋ยวเราลองลงเนินสูงๆนี่ดูดีกว่า ช่วงล่างก็ไม่มีเสียงนะโชคเชิก kick down บอกได้เลยว่าเครื่อง สองจุดศูนย์ ของ Camry เนี่ยนะครับขับสนุกนะแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เยอะนะครับ ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะได้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่น่าจะไม่ไม่ได้มาก ไม่ได้น้อย <laughs> ไปกว่านี้ละ นะครับก็ออกประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซินล้วนๆนะครับไม่มีไฮบริดนะ แต่อัตราเร่งดีแต่บางคนถามว่าอุ้ย เออผมใช้ สองจุดศูนย์ แล้วมันจะอืดไหม <laughs> ไม่อืดเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็ผมใช้อยู่นะครับ ไม่อืดเลย ดูดิกดมาปุ๊บเลยปรับ shift เกียร์ได้ด้วยนะ นี่ ปรับ shift เกียร์ได้ด้วยนะครับ ช่วงล่างโอเคนะครับเครื่องยนต์เงียบแล้วก็เสียงเสียงภายนอกเข้าไปในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะ เออถือว่าโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของคันนี้เต็มๆกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของ Camry คันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นยาง Yokohama นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปีสัปดาห์ที่ สี่สิบ นะ ยังกริบอยู่เลยนะดอกยังคมมากเลยอ่ะ เหมือนแบบเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่ได้ขับอ่ะนะเพราะว่าดอกมันแบบ โอ้โหมันน้องๆยางใหม่เลยเนี่ย ช่วงล่างก็โอเคครับลูกหมากกันโคลง นะโช้คก็ไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับเพราะว่า รถมันค่อนข้างจะสภาพดีนะครับ นี่กริบเลย สวยสวยสวยใช้ได้ นะสองฝั่งซ้ายขวาโอเคหมด อ่าเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่มันมักจะหาย มากที่สุดนะครับก็คือ แคทนั่นเองนะแคทยังอยู่ดีนะครับยังไม่โดนตัดออกไปนะครับ เออ แล้วก็ โช้คหน้าลูกหมากกันโคลงเอ่อ เอ๊ะเดี๋ยวผมเห็นอะไรแปลกๆเดี๋ยวนะดูก่อน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งว่ามันเสื่อมสภาพแล้วหรือเปล่า เหมือนมันมี โอเครู้เรื่อง อ่าลูกหมากกันโคลงนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนนะตัวนี้หนึ่งตัว นะครับ ยางหุ้มเพลาโอเคไม่เป็นไร โช้คโอเคอยู่ เอ่อลูกหมากกันโคลงโอเคเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนคู่แหละนะครับซ้ายขวา นะ ต้องเปลี่ยนคู่เลยน่าจะแตกฝั่งเดียวนะครับ ลูกหมากกันโคลงแตกฝั่งเดียวนิดเดียวที่เหลือไม่มีอะไรบูชปีกนกทุกอย่างปกติหมดเลยไปเดี๋ยวเราไปดูราคาคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ครับ เอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดของเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ G EXTREMO ปี สองพันสิบเจ็ด Model Change ที่ สาม ของเขานะครับคันนี้ สีขาวมุกแบบนี้เอ่อน่าจะเป็นคันที่สองของผมถ้าเป็นสีขาวนะสีดำมีอยู่แล้วคันหนึ่งที่รีวิวไปแล้วนะครับอ่าถ้าเป็นสีขาวอันนี้เป็นคันที่สองของผมผมขายคันสีขาวไปเมื่อปีที่แล้วนะ เจ็ดหมื่น โลนะครับลูกค้าดูรีวิวมาเหมือนกันนะครับอ่า ตอนนั้นขายไป เจ็ดแสนห้าหมื่น เออ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทหรือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่แหละแต่ตอนนี้วันนี้ไม่ใช่ราคานั้นแล้วนะครับลดหลั่นลงมาเหลือเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองแล้วใครที่สนใจคันนี้เบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้เลยนะครับสนใจทางไหนก็ add มาได้หรือว่าโทรมาหาผมได้เลยโดยตรงนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมดูดอกเบี้ยให้สักครู่นะดอกเบี้ยก็ตาม rate นี้เลยนะครับที่ขึ้นไว้ให้นะทุกคนอ่า ดอกเบี้ยปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับสี่สิบแปดงวดเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุด ศูนย์เก้า นะครับอ่าแล้วก็หกสิบงวดจะอยู่ที่ สามจุดสามเก้า นะแล้วก็เจ็ดสิบสองงวดจะอยู่ที่ สี่จุดสามเก้า แล้วแปดสิบสี่งวดจะอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมคิดค่างวดให้คร่าวๆนะครับว่าในกรณีที่จัดเต็มฟรีดาวออกรถศูนย์บาทไปเลย นะครับดอกเบี้ย สี่จุดเก้าเก้า แล้วกันนะผมเอาแบบยาวๆไปเลยนะ ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองเพราะเพราะฉะนั้น ใครที่มีรายได้ราวๆประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทก็เป็นเจ้าของ Camry คันนี้ได้แล้วนะครับสวยๆเลยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานประจำไม่จำเป็นต้องอะไรก็ได้แต่ว่าคุณขอให้คุณมีการตรวจสอบรายได้ได้นะครับ รายได้สุทธิก็สัก สองหมื่นสองพัน บาทพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยรายได้ประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของ Camry คันนี้ได้แล้วนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคันนี้เนี่ยผมแถม warranty หลังการขายของศูนย์ Honda ให้หนึ่งปีเต็มๆนะก็คันนี้ใครที่สนใจอยากจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดก็ตามแต่ผมมีรถสไลด์ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกสามร้อยหนึ่งกิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละยี่สิบห้าบาทง่ายๆ อ่าอยู่ขอนแก่นผมส่งฟรีสามร้อยโลหรืออีกหนึ่งร้อยโลนะคุณคุณคูณยี่สิบห้าบาทไปนะครับก็อันนั้นก็คือจะเป็นค่าส่งของผู้ลูกค้านั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ จัดไฟแนนซ์ผมมีเจ้าที่วิ่งไปเซ็นให้ทั่วทุกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะอืม แต่คันนี้สวยเนาะโคตรสวยเลยเอาล่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วใครที่อยากดูรถรุ่นอื่นๆนะครับขึ้นมาเพจนี้ได้เลยนะครับพิมพ์เข้าไปใน Facebook เลยว่าพูดไปเรื่อยนะครับก็จะขึ้นเพจผมเพจนี้เลยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะก็จะมีรถทุกคันทุกในสต็อกของ Big Car นะครับในเพจนี้ได้เลยอ่ะใครก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.